เอ้ยจะเปลี่ยนเป็น EV มันตกงาน 500,000 คนไม่ใช่คำพูดเกินจริงครับ ถ้าจีนเนี่ยเหลือแค่1ใน3ของญี่ปุ่นเองนะ
โอ้แปลว่าคนต้องหายไป2ใน3
ถูก
ของอุตสาหกรรมเลย
ถูกครับยุคนี้นะดีลเลอร์หรือโชว์รูมรถอ่ะเกิดเร็วดับเร็วที่สุดเราไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน
เฮ้ย โอ้โฮ
I met you in the summer when you left it was cold.
ทีนี้เรากลับมาที่เรื่องของประเด็นพอวันนี้เมื่อกี้เราคุยกันประเด็นเรื่องของคนตกงานเนี่ย
อืม
อยากพูดนิดนึงว่า ไหนๆเราคุยกันเรื่องของคนตกงานแล้ววันนี้เราจะเห็นว่าพอรถขายได้น้อยลงแน่นอนแหละการจ้างงานก็ลดลงเพราะว่าเราผลิต คือสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยสังเกตนะสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยคือเวลาจะผลิตอะไรเนี่ยเขาจะกระจายออก
อืม อืม
ให้พันธมิตรช่วยกัน develop ช่วยกันทำนู้นทำนี้ชิ้นส่วนนี้จะเหลือส่วนที่เป็นหัวใจอ่ะที่บริษัทแม่ทำเองซึ่งก็ตีสัดส่วนสักประมาณ 20%
ได้แก่อะไรหัวใจมันคืออะไรรถยนต์เนี่ย
เครื่องยนต์ครับ
เครื่องยนต์
body
อ๋อแต่พวก part เนี่ยให้อื่นทำ
ใช่พวก part อื่นๆช่วงล่างแหนบอะไรเงี้ยเขาจะทำแต่พวก body พวกเครื่องยนต์พวกเนี้ย ค่ายแบรนด์เขาจะทำค่ายรถจะเป็นคนทำนี่คือสไตล์ญี่ปุ่นนะแล้วชิ้นส่วนก็อาจจะไปจ้าง supply มานิดนึงแต่ว่าตัวการประกอบการปรับจูนอะไรเนี่ยทางค่ายรถจะเป็นคนทำ แต่พอมาเป็นแบรนด์จีนเนี่ย แบรนด์จีนเราจะเห็นว่าอันนึงที่การทำให้ต้นทุนเขาเมื่อกี้ที่พี่บอกไงทุกอย่างเนี่ยจีนพยายามผลิตเยอะๆเพื่อให้ต้นทุนมันถูกแต่นอกเหนือจากการผลิตเยอะๆแล้วเนี่ยการใช้คนน้อยมันก็ทำให้การจ้าง
อืม
ไม่เยอะถ้าเทียบกับแบรนด์ญี่ปุ่น
อืม อืม
อันที่สองคือทุกอย่างเขาพยายามจะทำด้วยตัวเองหากไปดูใน supply chain นะของจีนเนี่ย BYD นี่ชัดที่สุดนะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ผลิต in-house ครับ ทำเองตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
แล้วผลิตเองกับการแบ่งเนี่ยในมุมของความคุ้มค่าด้านเศรษฐกิจอันไหนดีกว่ากัน
ถ้าความคุ้มค่าด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องถามว่าถ้าเขามองว่าในเรื่องของการควบคุมคุณภาพการตัดสินใจ direction การปรับตัวที่ไวเนี่ยจะเห็นว่าญี่ปุ่นอ่ะเราดูค่ายญี่ปุ่นเวลาจะปรับอะไรคุณก็ต้องค่อยๆพิธีพิเทาปณีประนอมจะปรับปุ๊บปั๊บแบบเฮ้ยพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นไอ้เหี้ยนี่เลยไม่ได้
อืมก็จริง อืม
ถูกป่ะอันนี้เพราะว่าคุณ
ผมอืมๆผมคิดว่า
ต้อง
โทษทีครับ
เห็นใจเขาไงเออ
เออๆผมคิดว่าจีนน่ะมีประสบการณ์ในการผลิต mass แล้วก็ถูกมาแล้วก็คือที่บอกเขาไม่ได้เพิ่งทำรถยนต์เนาะเขาทำอิเล็กทรอนิกส์มาก่อนแล้วเขาก็คงรู้ว่าการทำแบบควบคุมทั้ง
อืม
supply chain น่ะเช่นเครื่องผลิตมาปุ๊บเข้าโรงนี้ออกโรงนั้นก็คือมันเป็นกรรมวิธีการผลิตที่มันควบสำเร็จในอาจจะพื้นที่ใกล้กันทำให้ต้นทุนมันต่ำลงแต่อย่างเช่นโรงงานในไทยอย่างเงี้ยครับมันมีโรงงานผลิตน้ำใช่ไหมโรงงานผลิตขวดอยู่ข้างๆเลยฉีดขวดเสร็จปุ๊บส่งผลิตน้ำห่อไปเสร็จครบเลยมันคือเหมือนเป็นกรรมวิธีการผลิตที่เป็นเรื่องด้านอุตสาหกรรมมากกว่าเรื่องของโน้ตฮาวของชิ้นส่วนนะนั้นเนี่ยการที่เรากระจาย
อืม อืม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  อาอา อา อา
part ไปเนี่ยมันจะมีต้นทุนแฝงอีกเยอะมากเรื่องของ margin ของ
ใช่
part เองเรื่องของการขนส่งเรื่องของคุณภาพ audit มันจะเยอะมากๆนั้นถ้ารวมกันเนี่ย
อืม
ถ้าหาได้ดีกว่ายังไงต้นทุนก็ดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมครับ
อืมอืมใช่ถ้าพูดถึงความยั่งยืนอะแบบญี่ปุ่นอาจจะยั่งยืนนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนแบบ อ่ะกูช่วยกันรอดไปด้วยกันอ่ะมันมีพวกเยอะอ่ะพวกเยอะแล้วกันเขาถึงบอกว่าเวลาญี่ปุ่นบอกว่าเอ้ยจะเปลี่ยนเป็น
อืม
EV มันตกงาน500,000 คนไม่ใช่คำพูดเกินจริงครับเพราะว่า
แปลว่าจริงใช่ไหม
มันหลายอันมันเป็นเรื่องจริงเพราะว่ามันหลาย
ที่เขาบอกว่าเฮ้ยก็เกิดงานใหม่ไงก็มีงานใหม่มานี่คือไม่จริงยังไงต้องตกงานแน่ๆ
มันเกิดงานใหม่แต่ถ้าเทียบสัดส่วนงานใหม่เนี่ย คืออ่ะถ้าพูดถึงรายการผลิตเนี่ย ญี่ปุ่นกับจีนเนี่ย ถ้าจีนเนี่ยเหลือแค่1 ใน 3ของญี่ปุ่นเองนะ
โอ้แปลว่าคนต้องหายไป2ใน3
ถูก
ของอุตสาหกรรมเลย
ถูกครับถูก
แล้วไม่พอที่ว่าจีนเนี่ยก็ยังเบ็ดเสร็จของตัวเองอีกด้วยไม่ได้มาแบ่งกันทำด้วยแปลว่าไอ้ที่2ใน3ที่หายไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นของพวกคนที่เป็นข้างนอกด้วย
ถูก ถูกครับ 2 ใน 3คนข้างนอกด้วยและคนในรายการผลิตด้วยครับเพราะว่าจีนเองเขาก็พยายามจะเขาเรียก
อืม
ใช้ระบบ automation ต่อให้เขาประเทศคนเขาเยอะนะมีคนก็ถามต่อให้เขาประเทศคนเขาเยอะนะแต่เขาก็
อ๋อ
เขาเรียกว่าเขาก็พยายามลด การพึ่งพา manpower นะเพราะว่าอ่ะคนมันมีตัวแปรค่อนข้างเยอะ
แพงนะ
อืม
อืมโอ้ Automation
นี่ขนาดแบบจีนที่ทำงานโรงงาน BYD เราเห็นข่าวบอกว่าเออโรงงาน BYD ที่อะไรนะอเมริกาใต้ กำลังจะถูกฟ้องร้องว่าจะปิดว่าใช้งานคนเยี่ยงทาส คือจีนทำงานหนักจริงอย่างที่พี่ป้อมภาวุธเคยคุยกันเขาก็บอกโอ้จีนแม่งทำงาน99อะไรนะ996เข้างาน9โมงเช้าออกเลิก3ทุ่มทำงาน6วัน
อืม อืม อืม
นี่คือทำงานโหดจริงๆนะแบบเออคนบางคนก็รู้สึกว่าเออทำงานเยี่ยงทาสโดยเฉพาะประเทศที่เจริญนะ
อืม
เออเนี่ยคือเขาใช้คนที่เหลือเนื้อเขาก็ใช้เต็มที่เหมือนกัน และในอนาคตเขาก็จะใช้เป็น
อืม
automation บางอันเนี่ยบางรายที่พี่เคยในโรงงานเนี่ยแม่งเป็นหุ่นยนต์ คือเหลือแค่คนคุมเครื่องเท่านั้นน่ะ เออคือข้อดีของการที่เขาทำ in-house เองเนี่ยคือเขาเปลี่ยนได้ไวคิดไวเขา
อืม
เรียกทำอะไรแล้วแบบ ตัดสินใจเหมือนเบ็ดเสร็จมันอยู่ที่คน head กระจุกเดียว
เออจริงสมมุติถ้าเรากระจาย part ไปเนี่ย
มันก็ต้องมีเจ้าของบริษัทมึงก็ต้องมาคุยกันกับเจ้าของบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วน
โรงงาน part อา เออ มึงช่วยเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์เถอะก็ไม่กล้าเปลี่ยนหรือติดขัดถูกไหมมันก็ยากหมด
แม่ง นั่นแหละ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 พออันนี้มันกลายเป็นว่าคนที่ตัดสินใจมันมีแค่กลุ่มเดียวมันง่าย
อืมๆ
มันไว นี่คือสิ่งที่แบบโหน่ากลัวนะนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะเจอในยุคอุตสาหกรรมต่อจากนี้แต่ถามว่าดีไหมสำหรับผู้บริโภคดีเราได้รถถูกเพราะว่าเขาเบ็ดเสร็จเร็วทำไว แต่ข้อเสียคือเนี่ย supply chain ที่เราเจออยู่เนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนอุตสาหกรรมยานยนต์แบบไม่เคยมีมาก่อน
อืม แต่จริงๆผมว่ามันจะเกิดขึ้นนะพอดีผมอ่าน research มาเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยระบบองค์รวมหรือ Big Data หรือการประมวลผลตรงกลางเนี่ยมันยังไม่ขนาดนี้นั้น Know how เนี่ยมันจะเกิดในฝั่งของ operation เยอะเช่นสาขานี้เหมือน Starbucks อะสาขานี้ก็จะมีตัวตนของตัวเองเห็นไหม
อืม อา
สาขาตรงนี้ก็มีตัวตนของตัวเองอันนี้คือแบบเพราะว่ามันต้อง localize ตาม
อาๆๆๆ
area นั้นๆนะครับ แต่ว่าพอเป็นหลังๆเนี่ยคือระบบมันจะเข้าเป็นสู่แบบส่วนกลางมากขึ้นมี know how จากส่วนกลางแล้วก็
อืมๆๆ
ทุกอย่างทำเหมือนกันหมด
อา
อะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบต้นทุนที่คุ้มได้แล้วเพราะว่าระบบข้อมูลมันดีขึ้นกว่าเดิมระบบ
ใช่ๆ ใช่
automation มันดีขึ้นกว่าเดิมทำ cloud ทำ
ใช่
economy of scale เนี่ยเดี๋ยวนี้ร้านอาหารเองก็จะมีครัวกลางเนาะแล้วก็แบบปั๊มๆๆแล้วก็กระจายส่งคุณภาพก็เป๊ะมากขึ้น
ใช่ อา
ซึ่งจีนเองก็เป็นแบบนั้นครับ
ใช่ จีนพยายามจะผลักดันเป็น Smart Factory ค่อนข้างเยอะ
อืม
เพราะพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จริงๆเรื่องของ AI เรื่องของ อัตโนมัติเนี่ยในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์มันใช้อยู่แล้วเพราะวันหนึ่งเขาผลิตเยอะไงเวลา QC เขา
อืม
QC 100%อ่ะแม่งยิงเป็นเหมือน AI อ่ะยิงภาพไปแฟบ เอา AI มา match ภาพเอ้ยถ้า part ที่ดีแม่งต้องอยู่อย่างนี้ IC เรียงอย่างนี้ชิปต้องอยู่อย่างนี้ถึงจะถือว่าคุณภาพดี
อืม
รอยเชื่อมต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้เวลาผลิตเนี่ย1นาทีแม่งประมาณ100ชิ้นอะไรเงี้ยเอาคนมานั่งเช็คตายไปดีเนี่ยเขาก็ทำเขาก็เลยพยายามทำให้เป็น
อืม อืม
Smart Factory
โอ้แปลว่าพูดอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนคือวิธีคิดที่จะไปต่อได้ในอนาคตกับวิธีคิดที่ไม่สามารถแข่งขันได้ในอนาคตคือการกระจาย part หรือว่าอะไหล่ที่เยอะก็เหมือนแบบโครงสร้างมันคนละระดับกันน่ะวันหนึ่งไอ้นี่ก็ต้องแซงกว่าใน
ถูก
EV
ถูก
แล้วก็ Smart Automation ไอ้ตัว Factory เนี่ยมันก็ต้องชนะพวกแรงงานหรือว่าแบ่งชิ้นส่วนการผลิตอยู่แล้ว
ครับ
อยู่แค่เวลาแล้วล่ะถูกไหมครับแล้ววันนี้เนี่ยก็อย่างปีนี้ก็เห็นว่าหลายแบรนด์ในญี่ปุ่นก็เริ่มมาจับกันเพื่อจะหนีตายนะครับ
ใช่ อา
แล้วพี่ลองทายว่าการกลับกันอย่างเงี้ยอย่างแรกเลยอะโรงงานญี่ปุ่นที่อยู่ในไทยเนี่ยอาจจะต้องมีปิดไหมและใครจะต้องปิดไหม
ครับ ปิดอยู่แล้วครับก็มีปิดบางส่วนแล้วไงไอ้อย่าง Suzuki ก็ปิดไปแล้ว Suzuki เนี่ยเขาก็เปลี่ยนโมเดลไม่ได้ผลิตประเทศไทยแล้ว
อืม อา
ก็คือยังทำตลาดอยู่นะแต่แค่ส่วนของการผลิตโรงงานเขาปิดไป
อืม
ก็คือเป็นการนำเข้ามาประกอบอะไรเงี้ยแบบทำตัวเบาๆอะพูดง่ายๆทำตัวเบาไม่ต้องมาแบกอะไรเยอะก็ยังทำตลาดอยู่นะอย่างSubaru
แปลว่า เออ อ๋อ
ก็ปิดโรงงานไปหรือ Honda ปิดโรงงานโรงหนึ่งไปอยู่กับโรงงานที่ปราจีนเพื่อลดต้นทุนเพราะว่า
อืม
ยอดขายมันตกลงอะ
เฮ้ยน่าสนใจพี่เวล
เออจะแบกคอสไว้ทำไมอืม
เขาว่าคำพูดของนายกเศรษฐาเนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเฮ้ยเราก็จะเต็มที่กับ EV เลยเราจะมีแรงจูงใจนะครับ incentive ถูกไหมครับเราจะมี BOI ดึงดูดให้คนมีสิทธิพิเศษภาษีให้มาเปิดที่นี่ในขณะเดียวกันเรายังรักษาฐานการผลิตญี่ปุ่นด้วยบอกว่าเรากับญี่ปุ่นเนี่ยมีบุญคุณต่อการต้องรักษาแต่พอพูดกันตรงๆแล้วเนี่ยไม่มีทางที่2อันเนี้ยจะไปต่อได้เลยหมายว่าถ้าที่เอา
อา อื อๆๆๆๆ
EV เข้ามามีแรงจูงใจลดราคาปุ๊บรถจีนก็จะวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว พอญี่ปุ่นเนี่ยมันเสียยอดขายไปจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม อืม
มันทำให้แบบ supply chain มันก็จะรวนแล้วมันแข่งขันไม่ได้ต้นทุนการผลิตมันสูงขึ้นสุดท้ายช้าหรือเร็วเนี่ยมันก็ต้องปิดอยู่ดีถูกไหมฮะ
ก็เขาไม่ได้ทำนี่ก็เขาอย่างที่บอกเขาก็ยังช่วยไงในมุมของรัฐบาลแต่สุดท้ายคนที่กำหนดทิศทางคือ user ไงคนที่ใช้รถ
อ่า
ถูกไหม
แต่ว่าบ้านเราถือว่า adopt หรือว่ารับรู้เรื่อง EV เนี่ยเร็วมากนะครับแล้วก็อุตสาหกรรม
อืมๆๆ
EV ในไทยเนี่ยหมายถึงการขายนะรถยนต์ขายเราถือว่าขายดีผู้คนมีความรู้ถือว่าเป็น
อืม อา
first mover ในแถบนี้เลยก็ว่าได้ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถึงมีคำแซวที่บอกว่าแซงโตโยต้าไปเนี่ยโอ้โหระดับเอเชียนะต้องมาถกเถียงกันว่าเกิดอะไรขึ้นวะ
อา อาๆใช่ๆแต่ก็อันหนึ่ง EV พี่ว่ามันอาจจะมาทำมันอาจจะ <coughs> ไม่ได้แทนรถน้ำมันได้ทั้งหมด นะครับมันยังอาจจะเหลือเครื่องยนต์อยู่บางส่วนแต่มันอาจจะอยู่ในบาง
อืม
segment แล้วกันเพราะว่าจริงๆวันเนี้ยเราก็จะเห็นว่า EV อะ มันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมด บางคนบอกโอ้พูดฟังแล้วโอ้ EV จะมาทลายรถน้ำมันจะอยู่ไม่ได้ <coughs> อยู่ได้ครับขอโทษทีอยู่ได้แต่ว่า มันจะเหลือแค่บางกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวปีนี้เราจะเห็นเทคโนโลยีอันหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาเขาเรียกว่าเทคโนโลยี
อืม
Range Extended Electric Vehicle ครับก็คือการเอาเครื่องยนต์มาปั่นไฟ และนี่ก็นับเป็นรถ EV ประเภทหนึ่งนะก็คือเราบอกว่าวันนี้รถที่มันอย่างกระบะเนี่ยคือมันกินพลังงานเยอะ พอการที่เขาอยากให้วิ่งได้ประมาณสักเหมือนรถน้ำมันนะก็คือ
อืม
600-700 โลแบตเตอรี่มันต้องใหญ่มหาศาลนั่นหมายความว่าราคารถมันก็จะแพงหูฉีกขึ้นไปเลยเขาก็เลยมองว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นซอยเอาแบตเตอรี่เหลือสัก1
อืม อืม
ใน 3แล้วกันที่เหลือเอาเครื่องยนต์มาปั่นไฟยืดระยะ
อืม
นั่นหมายว่าเครื่องยนต์บทบาทของเครื่องยนต์ก็จะถูกเปลี่ยนไปแต่ถามว่าหายไปไหมอันนี้เคยพูดว่าจะหายไปไม่ได้หายไปนะต้องถอนคำพูดว่าเขาเปลี่ยนบทบาทใหม่ เป็นตัวในการเอามาช่วยปั่นไฟเมื่อก่อนเราเห็นรถไฮบริดเครื่องยนต์เป็นหลักเอามอเตอร์ไฟฟ้ามาเสริมวันนี้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักเครื่องยนต์เอามาเสริมแทน มันก็จะเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่เอามาปั่นไฟครับปั่นไฟอย่างเดียว
เอามาปั่นไฟ แล้วมันดีขึ้นยังไงดีขึ้นยังไง
ก็ตรงที่ว่าแบตรถจะถูกลงไงฮะแบตเตอรี่ไม่ต้องใหญ่
อ๋อ
เพราะอย่าลืมว่า
แต่ยังประหยัดเหมือนเดิม
ข้อเสียของรถไฟฟ้าที่เป็นเชิงพาณิชย์ที่มันยังโตไม่ได้เพราะว่าอย่างรถหัวลากเองเนี่ย คือพอเราต้องการให้วิ่งได้ไกลแบตมันใหญ่พอใหญ่ปุ๊บน้ำหนักมันเยอะเวลาเราจะบรรทุกเนี่ยกลายเป็นว่าเมื่อก่อนรถอะถ้ารถน้ำมันสมมติหนักสักประมาณ5ตันแล้วกันแต่พอเป็นรถไฟฟ้าแม่งกลายเป็นว่าเกือบ10ตัน
อืม <clears throat>
แต่กฎหมายบอกคุณบรรทุกได้สักสมมติสัก30ตันแล้วกันนั่นแปลว่าคุณบรรทุกของได้น้อยลงนะต่อเที่ยว
อืมๆๆ
เพราะน้ำหนักแบตเตอรี่แม่งหนัก
แล้วมันต้องใช้น้ำมันด้วยเหมือนเดิมไหม
ใช้น้ำมันเหมือนเดิมครับมันเหมือนรถ Plug-in Hybrid แหละเพียงแต่ว่ามันแค่เน้นมอเตอร์ในการขับเคลื่อนเครื่องยนต์มีบทบาทไม่ได้ส่งกำลังทำหน้าที่แค่เป็นผลิตไฟเหมือน generator เท่านั้น
อ๋อแปลว่ามันก็ประหยัดได้เยอะขึ้นเลยต่อให้เป็นไฮบริดมันก็ประหยัด
ก็ประหยัดเขาเรียกว่าใช่เพราะว่ารถน้ำมันเนี่ยตอนมันไม่ประหยัดคือเวลาเราเหยียบเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวแซงเนี่ย เราเร่งรอบมัน
อืม
ถูกเปล่ามันก็เลยกินน้ำมันแต่
ระเบิดเผาอะไรตรงนี้ตลอดเวลาถูกไหมมันเลยแพง
ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นรถถ้าเอาเครื่องยนต์มาปั่นไฟมันคือมันเดินเรื่อยๆเท่ากันรอบเท่ากันตลอดเวลา
อ๋อ
เนี่ยแหละคือสิ่งที่กำลังจะเอามาเขาเรียกว่าเอามาในปีนี้นะแล้วเทคโนโลยีเนี้ย ดูแล้วแนวโน้มตรงจริตกับบ้านเราแล้วพี่คิดว่าถ้าตัวนี้มาเนี่ย แล้วเอามาใช้ในกระบะนะ
อากระบะกับรถหัวลากใหญ่ๆเทรลเลอร์
ตลาด ใช่ใช่พวกรถที่มันแบบมันต้องไปลุยอะการที่เรามี EV อย่างเดียวบางคนรู้สึกว่าบางประเภทมันไม่เหมาะมันไม่ safe มันกังวลอาแต่ถ้าเกิดว่ามี2 พลังงาน
อาจริงอันนี้จริง คือหลายๆคน
มันก็ safe กว่า
<clears throat> ใช่หลายคนก็ยังกังวลเรื่องของแบบมันขับไกลๆอย่างเงี้ยเช่นว่าเหลือครึ่งถังเนี่ยแล้วต้องไปด่วนๆพัทยาอย่างเงี้ยเขาก็กังวลแท็กซี่ที่ผมเห็นน่ะเขาแบบว่าขับในเมืองแล้วก็
อา อา อา
manage ในเมืองอะง่ายแต่ว่าบางครั้งมีลูกค้าสั่งไปพัทยาครับอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะเริ่มมีความกังวลแล้วนะครับว่าจะไปถึงไหมยังไงหรือต่อคิวอะไรเงี้ยเขาจะกังวลลูกค้าก็
อืม ครับ อา
ไม่อยากจะรอต่อคิวแต่ที่ผมน่าสนใจนะเดี๋ยวผมขอเคลียร์เรื่องแรงงานก่อนจะได้แบบขมวดกันนิดหนึ่งนะครับว่า
อา
พี่เบลกำลังมองว่าตกงานเป็นแสนคนไม่เกินจริงหรือบอกว่า500,000คนก็ไม่เกินจริงถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
นั้นถ้าพูดถึง landscape เนี่ยแปลว่าอะไรครับอุตสาหกรรม part ถูกไหมโรงงาน part ชิ้นส่วนที่เป็น ecosystem ของบริษัทญี่ปุ่น
อืม
อาจจะต้องหายไปบ้างหายไปเยอะเลยเนื่องจากบริษัทญี่ปุ่นที่เป็นต้นขั้วเองเนี่ยก็เริ่มลดการผลิตเริ่มทำตัว lean ไม่ได้ผลิตเยอะเหมือนเดิม
อืม
เริ่มโยกย้ายไปที่อื่นด้วยซ้ำเพราะว่าแข่งไม่ได้นะครับและซึ่งในอนาคตเนี่ยรถกระบะมาหรือหลายๆตัวจะมาตีไปเรื่อยๆเนี่ยรถ
ใช่ อืม
EV มันจะถูกลงไปเรื่อยๆทำให้รถที่เป็นรถ city car วิ่งในเมืองเนี่ยอาจจะถูกกินส่วนต่างไปจนท้ายอาจจะเหลือแค่ไม่กี่เจ้าในมุมของญี่ปุ่นทำให้ part หรือองค์ประกอบบริษัทที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยหายไปเยอะด้วย
ถูก
แต่กับการ EV ที่เข้ามาใหม่ในไทยเนี่ยเขาก็ไม่ได้จ้างคนเยอะหรือถ้าเขาจ้างเขาก็จ้างคนที่มีความรู้ความเข้าใจด้านเทคนิครถไฟฟ้าผมได้ยินมานี่พี่ดู
อืม
confirm นะเขาบอกว่าอย่างคนจีนที่เขามาทำเนี่ยเหมือนแบบมีปัญหารถเนี่ยเหมือนเขาบินมาซ่อมจากจีนจากที่อื่นแล้วกลับไปเลยแล้วก็ไม่ได้สอนข้อมูลนะอันนี้จริงหรือเปล่าครับ
อาๆ มันต้องบอกงี้ครับว่าตอนเนี้ยองค์ความรู้เกี่ยวกับถ้าเราพูดถึง skill นะองค์ความรู้วันเนี้ยมันยังเหมือนยุครถไฮบริดแรกๆที่ญี่ปุ่นเข้ามาเหมือนกัน
อืม
ญี่ปุ่นก็เป็นคนมาซ่อมมาสอนนะเมื่อประมาณ15ปีที่แล้วตอนที่พี่ทำอยู่โตโยต้านะเออเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับไฟฟ้าก็เหมือนกันวันนี้องค์ความรู้เกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ย
อืม
ก็ถามว่าไม่ได้สอนไหมพี่ตอบว่าก็ไม่ ไอ้ที่เราเห็นมันอาจจะแค่มาซ่อมบางกรณี
อืม
เออคือเขาอาจจะสอนทีละ tier นะทีละ tier ส่วนที่ ที่มันสำคัญต้องดูแลต้อง service อันเนี้ยเขาจะค่อยๆ contribute แต่ถ้าส่วนที่เป็นหัวใจพี่เชื่อว่าเขาคงไม่ปล่อยเอาหมดหรือพวก Data พวกซอฟต์แวร์เนี่ยเขาไม่น่าจะปล่อยเอาหมดแต่ส่วนที่มันจะต้อง
อืม อืม
service จะต้องทำส่วนที่มันเสียบ่อยๆยังไงเขาก็ต้อง contribute ครับเพราะเขาทำตลาดในประเทศไทยอยู่แล้ว
อาแต่ว่าเหมือนรถจีนเนี่ยเขาไม่ค่อยซ่อมนะเพราะว่าอย่างผมเองก็ประกันไปตั้ง95,000แล้ว
ใช่
ถึงวันนั้นนี่ก็ต้องหลายปีแล้วพี่
ใช่ใช่สิ่งที่น่าห่วง
เขาก็อาจจะไม่ซ่อมไหมเออ
สิ่งที่น่าห่วงเนี่ยคือที่พี่กำลังมองนะว่าแล้วแอบห่วงในอนาคต คือเรากำลังถูกใส่ mindset เครื่องใช้ไฟฟ้าในรถยนต์เว้ย
อา
คือวันนี้เรากำลังถูกสอน วันนี้เอาถ้าพูดถึงคิมเนี่ยถามหน่อยวันนี้ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างทีวี LED ที่บ้านเสียคิมเลือกที่
เอามือถือเนี่ยมือถือเนี่ย
มือถือเนี่ยเลือกที่จะซ่อมหรือจะทิ้งฮะ
ทิ้งดิ
เออ ถามว่าทำไมเราถึงทิ้งล่ะทำไมเราไม่เอาไปซ่อมล่ะ
เพราะว่าซื้อใหม่เนี่ยฟังก์ชันดีกว่าเดิมมหาศาลนะครับแล้วซ่อมก็แพงมากอะไหล่อาจจะไม่มีแล้วด้วยนะรุ่นเก่าๆ
อา อา ซ่อมแล้ว อาจจะไม่คุ้มอาจจะไม่ได้ดีกลับมาเหมือนเดิม100%
อืม
และของใหม่แม่งก็
เพิ่มอีกนิดเดียวได้ของใหม่แล้วฟังก์ชันโคตรดี
เพิ่มอีกนิดเดียวแล้วฟังก์ชันแม่งเยอะกว่าเดิม
เออ
วันนั้นโพสต์เล่นๆวันนั้นโพสต์เล่นๆนะมีคน ชอบกังวลในกลุ่มรถ EV บอกว่าโอ้โฮผมซื้อรถ EV ครับเนี่ยแล้วส่วนใหญ่ค่ายรถก็จะชอบ warranty แบตเตอรี่8ปี
อืม8ปีอา
เออๆ8ปีรับประกัน8ปีโอ๊ยถ้าเกิน8ปีแล้วแบตพังจะทำยังไงครับกูบอกโอ๊ยมึงไม่ต้องรอหรอก8ปีอะมึงไม่เกิน5ปีเดี๋ยวมึงเปลี่ยนใหม่แล้วเชื่อกู เอาจริงๆเดี๋ยวมึงจะเห็นแบบรถอยู่ในมือสั่นอะคือเราจะเห็นว่าโอ้2-3ปีมันเปลี่ยนเร็วมากอะ
<chuckles> อือๆๆ
วันนี้1,200,000อย่างที่บอกอะ3ปีที่แล้ว1,200,000แม่งวิ่งได้300กว่าโล3-4ปีที่แล้วตอนนี้
อืม
1,200,000แม่งวิ่งได้500โล600โลแล้วอะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไวแล้ววันนี้ถามว่าคุณจะซ่อมเหรอซ่อมมาแล้วรถแม่งก็ยังแบบ
อืม
เทคโนโลยีเก่า
เออ
ใช้เหมือนเดิม100%ได้หรือเปล่าถูกไหมนี่คือสิ่งที่เรากำลังถูกใส่ mindset อะแต่พี่บอกว่าบางคนบอกเฮ้ยฉันอาจจะไม่ได้มีเงินถุงเงินถังขนาดนั้นฉันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนรถได้ทุก5ปี แต่จีนพยายามจะผลักดันเพราะด้วยการที่เขาเป็น Factory การผลิตของโลกอะแล้วคราวนี้เขามาตั้งโรงงานในประเทศไทยเขาก็ต้องดันยอดเขาก็ต้องดันยอด
อืม อืม
ฉะนั้น สิ่งที่ห่วงที่สุดก็คือเรากำลังถูกใส่ mindset เครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับรถยนต์ไฟฟ้าเหมือนกัน
อันนี้คือห่วงเหรอไม่ไม่ใช่เรื่องดีเหรอ
ห่วง ไม่ใช่เรื่องดีครับเพราะว่า มันเขาเรียกว่ามันเป็นการทำให้คนเนี่ยเสียแล้วซื้อใหม่พี่มองกลับเป็นโอกาสว่า วันเนี้ยถ้าการซ่อมเรายังเชื่อว่าการซ่อมยังคุ้มค่าถ้ามันไม่ได้ซ่อมแพงจนเกินไปไม่จ่ายเกิน 30% ของมูลค่ารถเนาะ
อืม
พี่ยังมองว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นโอกาสของไทยเพราะสไตล์จีนเนี่ยเขาทำจำนวนเยอะอยู่แล้วฉะนั้นการผลิตขายของใหม่มันเป็น way ที่เขาอยากจะทำ ถ้าเขามานั่งซ่อมรายคันมานั่ง modify ไม่ทำหรอกเสียเวลา
แล้วมันใช้เหมือนเม็ดเงินมันตกไปอยู่เบี้ยบ้ายรายทางเยอะอะอย่างพูดถึง
ถูกถูก
Toyota อย่างเงี้ย
ถูก
ธุรกิจซ่อมอู่มือสองอะไรเงี้ยโอ้โฮใหญ่นะใหญ่มากไอ้ซ่อมเนี่ยซื้อ part ซื้ออะไหล่มาเนี่ย
ใช่ๆๆแต่อย่าลืมว่า รถไฟฟ้ากับรถน้ำมันโมเดลธุรกิจมันก็แตกต่างกันแล้วรถน้ำมันตัวที่ทำเงินไม่ใช่การขายรถ
อืม อืม
โมเดลมันคือการ service หลังการขาย
อาใช่ๆอู่อะไรเงี้ย
แต่ว่าพอวันเนี้ยกลับมามองที่รถยนต์ไฟฟ้า แม่งขายรถก็กำไรน้อยเพราะแม่งทุบราคากันเหลือเกิน service ก็ไม่ได้ดีคนที่น่าห่วงคือ dealer นะ dealer ติดนะตอนนี้ dealer ขายรถเป็นหนึ่งในธุรกิจดาวร่วงที่ไม่น่าทำ
เฮ้ยแต่เห็นคนเขาเข้าไปขายนะก็คือค่ายญี่ปุ่นนั่นแหละเปลี่ยนตัวเองเป็นไฟฟ้า
ใช่แต่ว่าเขาก็หนีไปก็เจ็บเหมือนกันเพราะว่า
หนีเสือป่าจระเข้
เออแต่ถ้าถามว่าไม่ทำยอดขายมันลดน้ำมันมันลดลงแต่ถ้าเขาไม่ทำเขาก็ไม่มีทางไปเพราะเขาทำมาอย่างงี้เมื่อก่อนเราคิดว่าเฮ้ยการทำธุรกิจ
อืม
dealer อะแม่งน่าจะส่งต่อรุ่นลูกรุ่นหลานได้แต่วันนี้
เฮ้ย
ยุคนี้นะเดี๋ยวพี่กำลังจะทำคอนเทนต์ชื่อว่ายุคที่ dealer หรือโชว์รูมรถอะ เกิดเร็วดับเร็วที่สุดเราไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน
โอ้โฮอันนี้แปลว่าไม่
2 ปีปิดแล้วนั่นเนี่ย2ปีปิดแล้ว Great Wall เนี่ย
น่า กลัว
Great Wall Motor ตรงข้ามบ้านกูปิดแล้ว
โอ้โฮน่ากลัวมากโอเคแปลว่าในฝั่งของ part ฝั่งของการผลิตเองก็ปลดไปเยอะ
ถูก
อีกทั้งมันก็ลุกลามมายัง dealer ด้วยที่แบบ
ถูก
เอางี้ dealer นี่คือโคตรรวยนะต่างจังหวัดเนี่ย dealer รถญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่คนที่ทำธุรกิจ dealer ได้คือรวยมีตังค์
รวยทุกคนนะ แล้วมันก็ยิ่งรวยขึ้นนะแบบรวยเป็นมหาเศรษฐีต่างจังหวัดอะแต่คือ dealer เท่านั้นแหละสังเกตดู landlord เนี่ย
อืม
dealer รถ Toyota รถญี่ปุ่นหมดแหละนิสซงนิสสันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่วันนี้ดีลเลอร์เองก็ไม่ค่อยดี
คนอยู่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยบางคนบอก
กู้
ทำยังไงเหรอเออกูก็เลยบางคนนะถ้าไม่ติดเงื่อนไขกับแบรนด์นะอย่างคนที่ทำเนี่ยก็จะมีตอนนี้แย่งเป็น2แก๊งแก๊ง BYD เพราะ BYD นะถ้าขาย BYD คุณไปขายแบรนด์อื่นไม่ได้ กับอีกแก๊งหนึ่ง
อ๋อ
กู X BYD กูขายแม่งทุกแบรนด์เพราะกูไม่รู้ว่าแบรนด์ไหนจะชนะเหมือนซื้อคริปโตอ่ะกูแทงแม่งเลยกระจายออกไอ้สัสอ่ะกูไม่รู้ตัวไหนจะ win
อา ใช่ๆเขาก็บอกว่าเขา กำลังหา Toyota ตัวใหม่อยู่ก็คือที่ผมคุยกับดีลเลอร์นะเขาบอกว่า
ถูก
มันก็ต้องแหย่ขาว่ะมันไม่มีทางเลือกเพราะถ้าใครเจอ
ถูก
Toyota ตัวใหม่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โฮ กินแบบรวยเพราะว่าใช่เพราะว่าแบรนด์รถดีลเลอร์เนี่ยไม่ใช่รวยเท่ากันนะครับ
New S Curve ใช่
ใครจับ Toyota ได้เนี่ยคือ20ปีที่ผ่านมาแม่งโคตรรวยนะครับแบบรวยรวยๆแต่แบรนด์อื่นก็จะลดหลั่นลงมาแต่ถ้ารถไฟฟ้าเนี่ยมันยังไม่รู้ใครเป็นใครไงเขาก็จะหา
อืม อา ถูก
Toyota ตัวใหม่กัน
ใช่ช่วงกำลังฝุ่นตลบเลยนะครับแล้ววันนี้แหละคือสิ่งที่บางคนบอกว่าเฮ้ยมันคือวิกฤตอะแต่สุดท้ายอะถ้าพูดถึงว่าเทคโนโลยีบางคนเฮ้ยเอารถ EV มาชักศึกเข้าบ้านคุณเลี่ยงไม่ได้หรอกวันเนี้ย ยังไงโลกมันก็ต้องหมุนไปแต่ถ้าเราไม่เอา EV เลยถูกเปล่าเราก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
มันน่ากลัวนะ ถ้าพูดจริงๆเนี่ย รัฐบาลสนับสนุน EV ก็จริง แต่ถ้าพูดถึงผลกระทบในแง่ลบกับแรงงาน กับธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับดีลเลอร์ ต้องยอมรับว่ามันเจ็บนะ ถ้าที่ฟังดูเนี่ยมันเจ็บนะ
เจ็บ
แล้วอุตสาหกรรมบ้านเรารถยนต์มันใหญ่มากๆนะพี่
ใช่ อืม
ต่อให้เขาเข้ามาเขาก็ผลิตโดยใช้
ใช่
automation แล้วก็ส่งออกด้วย แล้วโน้ตฮาวก็จะมาจากฝั่งของจีน ซึ่งก็เป็นหัวหน้าคนจีนอาจจะเข้ามาดูแลระบบมากกว่าที่ใช้จ้างแรงงานแบบฝีมือด้วยซ้ำหรือเปล่า
อืม
อย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่าคนตกงาน
อืม
500,000 นี่ไม่เกินจริงถูกไหม
ไม่เกินจริงครับบอกเลยก็อาจจะ
เจ็บว่ะ
ค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันคงจะไม่ได้ตู้มต้ามทีเดียวแต่เราจะเริ่มเห็นสัญญาณว่าเออกำลังการผลิตรถเริ่มทยอยปลดพนักงานเนาะบางโรงงานก็อยู่ไม่ได้ปิดตัวไปวันนั้นรุ่นน้องโทรมาถามบอกเนี่ยพี่ผมถามหน่อยผมจะเปลี่ยนโรงงานนะจะออกจากที่หนึ่งไปโรงงานที่เขาผลิตเทอร์โบ ผมจะอยู่ได้อีกสักกี่ปีบอกโอ๊ยอย่างเร็ว3ปีอย่างช้า5ปีบอกน้องงี้เลยนะ
อืม อืม
น้องบอกโอเคพี่อยู่ในแผนผมอ้าวรับได้รับได้มึงก็ไป พูดอย่างงี้เลยจริงๆเพราะว่าเราก็ไม่อยากเราก็เป็นห่วงคนที่เพื่อนๆน้องๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมเหมือนกัน
โอ้ น่ากลัว
เนาะเพราะวันนี้เราคุยกันหลายหลายมิตินะทั้งฝั่งอุตสาหกรรมเองทั้งฝั่งของดีลเลอร์เองก็เหนื่อยไม่เคยเหนื่อยดีลเลอร์บอกทำธุรกิจรถมา30-40ปีไม่เคยเหนื่อยอย่างนี้มาก่อน ตั้งแต่ทำมา
เมื่อก่อนกินนิ่มใช่ไหมรวย
โอ้โฮ ใช่โอ้โฮเมื่อก่อนเราเห็นหน้าโตโยต้าเปิดเป็น Paseo โอ้โฮ
รวยจาก โอ้โฮ
อลังการตอนนี้แม่ง โอ้โฮเงียบ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อนี้เหมาะคน4ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ 3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.